สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League ซีซั่น 2021 กันเป็นประจำเช่นเคยกันเลยนะ ก็วันนี้มาชมเกมนี้กันนะต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆนะเป็นการพบกันนะระหว่าง Real Madrid นะวันนี้เล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะเป็นเจ้าบ้านนะต้อนรับ Juventus เลยนะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นศึก จากสเปนและอิตาลีนะทีมชั้นนำจากทั้งสองประเทศนะมาฟาดฟันกันแน่นอนนะในวันนี้นะก็การแข่งขัน PP Premier League ของเรานะก็ตอนนี้เข้าสู่วีคที่ 13 แล้วนะเกมนี้นะเป็นวีคที่ 13 เดี๋ยวเราไปดูผลงาน ของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะ ในส่วนของตารางคะแนนนะก็ทั้ง 12 วีคที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เท่ากันทุกอย่างเลยนะอยู่อันดับ 4 ด้วยอันดับ 4 ร่วมเลยกันนะ Juventus และ Real Madrid นะมีลูกได้เสียบวก 6 และก็ 21 คะแนนเท่ากันทุกอย่างเลยนะถ้าไปดูใน ตารางคะแนนนะ ทั้งลูกได้ลูกเสียลูกได้เสียและแต้ม อยู่เท่ากันหมด อยู่อันดับ 4 ครองกันร่วมไว้ฮะก็ต้องมาดูนะวันนี้จะต้องมี สักทีมหรือเปล่าที่จะต้องแตกแยกกันไปนะในส่วนของความเท่ากันในตารางคะแนนในขณะนี้นะ ก็ต้องมาดูนะเกมนี้ว่าสุดท้ายแล้วจะ จบลงอย่างไรนะ ก็ได้เห็นในส่วนรายชื่อรายนามมาจัดเต็มกันมาแน่นอนนะทั้งสองฝากฝั่งอะและแน่นอนนะทางฝั่งทีมเยือนก็มี CR7 นะอย่างคริสเตียโน โรนัลโดต้องบอกว่ามาเยือนถิ่นเก่าเลยนะวันนี้ ที่ ซานติอาโกเบอร์นาบิวของ Real Madrid นะทีมเก่าของเจ้าตัวนะ ก็ได้พบกับเพื่อนเก่า มากมายวันนี้ Juventus ทางฝั่งโรนัลโดนะ เกมกำลังจะเริ่มต้นนะจะเป็นเจ้าบ้านจะเคลียร์เปิดเกมไปก่อนนะจะบุกจากซ้ายไปขวานะของทางหน้าจอนะ ก็เกมเริ่มต้นแล้ว มาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะเกมนี้ เริ่มต้นแล้วคาเซมิโร่ฮะ มาที่คาวาฮาว อาเซนซิโอรับมา อาเซนซิโอ ถึงเบนเซม่าย้อนไปคาเซมิโร่ให้โครสเล่นกับคาเซมิโร่ โทนี่โครสจะปาดมาลุยเอาติดเป็นบอลของ Juventus ครั้งแรกอะครอบครองบอลมาเดลิต ลาบิโยเล่นกับอาตู อาตูถึงกูลูเซฟสกี้มาที่ดีบาร่าให้กูลูเซฟสกี้ ย้อนไปโบนุชชีเป็น ทีมเยือนเริ่มโต้รุกกันมาบ้างแต่โยนลูกนี้มาเสียบอลนะให้ Real Madrid โทนี่โครสยกลูกนี้อาซามาแล้วทางซ้ายครับอาซาเก็บบอลได้อาซาลุยลากกระชากมันแล้วปะทะกับ
Benzema.
ไปโกราโดแต่ว่าผ่านมาถึงเบนเซม่า
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
โทนี่ โครสเล่นกับเมนดี้ถึงอาซาชิ่งกันอย่างงามะ Real Madrid ในช่วงแรก
Mendy. And teammates to play it to.
อาซาไปที่เมนดี้ ย้อนกลับมาอาซาครับ
Hazard.
สล็อกมาที่ย้อนไปเมนดี้
Mendy.
แต่ว่าลูกนี้ยังคงได้ทุ่มมาทางฝั่ง Real Madrid นะ ทุ่มไมโทนี่โครสโดนลุม2ก็เอาไม่อยู่แล้ว Juventus ส่งบอลทะลุทะลวงออกมา ลุยมาแล้วทางขวา ถึงคริสเตียโนโรนัลโดตอกมากูตัว อาตัวขออภัย ดีเบล่าเอาตรงนี้ไปถึงคูลูเซฟสกี้เก็บมา ดีเบล่าเล่นกับกัวดาโด อาตูให้โรนัลโดถึงลาบิโอ ลาบิโอรอเพื่อนเติมนะสวยทะลุมาถึงเบอร์นาเดชีเติมมาทางซ้าย คลองบอลย้อนมาอเล็กซานโดร ให้คริสเตียโนโรนัลโดลูกนี้เอาถึงยิงลูกนี้ได้ยิงก่อนนะทางฝั่ง Juventus แต่ว่าติดบล็อกนะ การยิงของดีบาร่าเดี๋ยวมาดู ภาพช้ากันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างโหแย่ขามาบล็อกนะไม่งั้นอาจจะมีโอกาส พุ่งตรงสู่ตะข่ายได้เหมือนกันนะลูกเมื่อสักครู่ แต่ยังคงไม่ได้แต่ว่ายังได้ลุ้นเสียวเตะมุมกันนะทางฝั่ง Juventus นะ ก็ ดีบาร่าจะเปิดเข้าไปให้ได้ลุ้นนะ เปิดเข้ามาแล้วดีบาร่าลูกนี้โขกมา บอลยังออก ตั้งเก็บมาโหลูกนี้จะเอาหัวโขกพักบอลนะดีบาร่าแต่ เก็บไม่อยู่อะบอลเลยล้นออกหลังไปแล้วอะ มาดูลูกนี้เป็นการเข้ามาบล็อกสกัดอย่างยอดเยี่ยมของวารานนะ ทางฝั่ง Real Madrid เป็นจังหวะสำคัญและช่วยให้เจ้าบ้านยังไม่เสียประตูขึ้นนำไปก่อนนะ กูตัวโยนยาวขึ้นมา เป็น Juventus เก็บได้ลาบิโอ เล่นกับอาตูชิงคืนลาบิโอไปถึงโรนัลโดลูกนี้อาทะลุมาสวยถึงดีบาร่าเข้ากับประตูดีบาร่ายิงลูกนี้โอ้โหกูตัว super save ฮะลูกนี้ดีบาร่าได้โอกาสส่องเลยฮะแต่ว่า ด้วยความยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูระดับนี้ไม่มีพลาดเลยฮะบินไป ปัดป้องไว้ได้ก่อนนะยังไม่เสียประตู Real Madrid ด้วยการช่วยเหลือจากเขาคนนี้ กูตัวเซฟไว้ได้แต่ก็จะได้เตะมุมกันต่อทางฝั่ง Juventus นะ เป็นดีบาร่าเจ้าเก่าจะเปิดเข้าไป แต่มีเพื่อนมารอจะเล่นสั้นหรือเปล่าเล่นสั้นกับอาตูอารับอาตูลุยลากกระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้แต่ว่าโดนคาวาฮาว ตัด สกัดจังหวะนี้ไว้ได้แล้วจะโต้กลับไปแล้วคาวาฮาวมาแล้วลุยมาล้อริมเส้นขวามาเรื่อยๆคาวาฮาวลูกนี้ล็อกกลับมาก่อนเล่นกับโมดริชไปกลางที่เบนเซม่าโอ้ยกข้ามไปซ้ายเมนดี้รอเติมเก็บได้ราเมนดี้ ดีให้โทนี่โครส โรสไปที่อาซา ย้อนมาเมนดี้ ดีเปิดเข้ามาในลูกนี้ก็เข้ามือเชสนี่รับไว้ก่อนนะ เชสนี่โยนยาวขึ้นมา ตั้งโขกให้ดีบาร่า ล่าเล่นกับ CR7 ดีบาร่า หักมาสวยถึงอาตู โอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่า Juventus ชิงบอลกันสวยหลายจังหวะทีเดียวเชียวแล้ว หลายบอลกันต่อตอนนี้ Juventus ลาบิโอ หักกลับไปโบนุชชี ยกข้าม เบอร์นาเดชีรอโขกกลับไป แล้วโขกตั้งมาตรงนี้ดีบาร่าได้บอลพักบอลแล้วไปที่โรนัลโดให้คูลูเซฟสกี้เดียวการยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าติดบล็อกฮะต้องบอกว่าโอกาส Juventus ยิงหลายครั้งแล้วโอ้แต่ว่าลูกนี้ มี การบาดเจ็บเกิดขึ้นนะของทางฝั่ง Real Madrid นะ กลุ่มที่เข่านะคาบาฮาวโหต้องเปลี่ยนตัวเลยหรือเปล่าวะเดี๋ยวมาดูกันนะ ไม่ได้เห็นภาพนะว่าไปบาดเจ็บจากจังหวะไหนนี่นะ โอ้โหตรงนี้ พุ่งเข้ามานะ เต็มเต็มโอ้โหต้อง เปลี่ยนตัวเลยนะทางฝั่ง Real Madrid เจ็บฟรีแล้วไม่มีฟาวล์เลยนะเป็น เจ็บไปแล้วครับว่าฮาว เป็นแค่จัมบอลมาโอ้โหต้องบอกว่าซวยเยอะ Real Madrid เปลี่ยนตัวออกไปแล้วนะครับว่าฮาว ส่ง เฟอร์นันเดสลงมานะโอ้โหตรงนี้หลุดมาโมดิชโอ้โหจะจิ้มยิงแต่ว่าเชสนี่ก็ออกมาคว้ารับไว้ได้ทันกันก่อนนะ โอ้โหตรงนี้โยนมาสวย แล้วเบอร์นาเดชีเก็บได้ด้วยครับสวยงาม เบอร์นาเดชีย้อนมาอเล็กซานโดร ให้ คืนเบอร์นาเดชี ลาบิโอเก็บมา ให้โรนัลโด ดีบาร่าให้คูรูเซฟสกี้คืนมาดีบาร่าแต่ว่า เป็นบอลของ Real Madrid ต่อวะ กูตัวสโอ้โหกูตัวสก็รีบไปไหนนะเตะลูกนี้ออกข้างไปเลยฮะ ก็จะได้ ทุ่มมาทางฝั่งทีมเยือน โรนัลโดฮะ อาตูให้โรนัลโด เอาตรงนี้มาถึงดีบาร่าเข้ากรอบเขตโทษ ดีบาร่าดึงหาจังหวะจะยิงลูกนี้โอ้แต่ว่าเสียบอลไปแล้วแล้วกูตัวครอบครองบอลไว้ก่อนแล้ว กูตัวก็ยกจะให้เพื่อนตรงนี้แต่ไม่ค่อยดีอะบอลออกข้างไปอีกแล้วอะ เป็นบอลของ Juventus กันต้องบอกว่า ดูเผินๆเหมือน จะครองบอลมากกว่าแล้วทางฝั่ง Juventus แล้วโรนัลโดได้มาตรงนี้ปะทะกับวาราน แล้วยังทำได้ดีโอ้โหแล้วยกมาให้เพื่อนได้ดีบาร่ามาตามเก็บได้แล้วดีบาร่าลูกนี้ต้อง โดน จิ้มออกหลังไปก่อนนะ ก็ได้เตะมุมกันต่อเนื่องนะทางฝั่ง Juventus เหมือนจะบุกมากกว่านะวันนี้ทางฝั่ง Juventus เล่นสั้นเช่นเคยกับอาตู ลุยลากกระชากจะฟาแต่ว่ายังไม่ผ่านนะแล้วก็ได้เตะมุมกันอีกครั้งอะ ก็ผู้ชมหนาตาทีเดียวที่สนามแห่งนี้ ความจุ นับแสนนะ เตะมุมกันต่อดีบาร่า เล่นสั้นเช่นเคยครับกับอาตูแล้วอาตูลุยลากเลื้อยไปต่อย้อนมาดีบาร่า โอ้โหแต่ว่าย้อนมาตรงนี้ล้ำหน้าไปแล้วดีบาร่าเลยต้อง หยุดเล่นไปก่อนนะ ก็ เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายแล้วนะของครึ่งแรกของเกมนี้ Juventus ปะทะ Real Madrid นะยังคงเสมอกัน 0-0 นะทำอะไรใดๆกันยังไม่ได้ฮะก็ต้องติดตามกันไปต่อเรื่อยๆนะว่าจบเกมแล้ว สกอร์จะออกหน้าไหนนะคู่นี้ แล้วลูกนี้เป็นบอลของโรนัลโดไหลให้ดิบาร่า ดิบาร่าย้อนไปอาตูลูกนี้คืนดิบาร่าแล้วปาดมาโรนัลโดจะยิงโอ้โหแต่ว่าโดนสกัด ลูกนี้ไปได้ก่อนนะจิ้มไปนิดเดียวเลยทำให้เสียจังหวะยิงแม้โรนัลโดไม่ได้จบสกอร์ลูกนี้ ก็รอดปลอดภัยไปอีกแล้วว่าทางฝั่ง Real Madrid นะเราจะได้ ครองบอลสวนกลับไปบ้างฮะลูก้าโมดริชเล่นกับเบนเซม่าไปที่คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ยกไปโทนี่โครส โครสย้อนมาคาเซมิโร่จิ้มให้เบนเซม่า
Additional minutes.
เบนเซม่าลุยไป เบนเซม่าตอกส้นกลับมาโมดริช โทษเจ็บ2นาทีเลยนะเกมนี้ครึ่งแรก เฟอร์นันเดสลูกนี้เอาติด และเป็นบอลของ Juventus ในช่วงท้ายเกมแต่ว่า นั่นแหละจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะกรรมการเวลาหมดเกลี้ยงไปแล้วในช่วงครึ่งแรกก็ยังคงทำอะไรกันไม่ได้นะคู่นี้ Real Madrid กับ Juventus เสมอกันที่0-0นะตอนนี้ก็ต้องมาชมกันต่อในครึ่งหลังว่าเกมจะออกไปทางหน้าไหนนะก็เดี๋ยวตอนนี้ต้องพักครึ่งกันสักแป๊บนึงครับ
Second half excitement to come, we hope, here at the Bernabeu.
มาลุยกัน ต่อแล้วกับครึ่งเวลา หลังของเกมนี้นะ Real Madrid ปะทะ Juventus นะเล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาเบวนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของทั้งคู่กันอีกสักรอบนะในส่วนของตารางคะแนนนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างก็
Dejan Kulusevski.
ทั้งคู่ ผลงานเท่ากันทุกอย่างเลยฮะอยู่อันดับ
Rabiot. Dybala.
4 ทั้งคู่นะ Juventus และ Real Madrid ตอนนี้มีอยู่ 21 คะแนนเท่ากันเลยฮะ แล้วก็ลูกเสียเท่ากันด้วยฮะ6ลูกได้เสีย 6 นะ
All the way through to the keeper then.
แล้วนี่หลุดมาถึงเข้ามือ รับไปก่อนนะทางฝั่งกูตัวส ก็ต้องมาดูนะวันนี้ถ้าเสมอกันอีกก็
Perfectly positioned to take it away.
ยังคงเท่ากันไปต่อเช่นเดิมอะในตารางคะแนนนะ เป็นการแข่งขัน PP Premier League นะ เราจัดขึ้นมานะเป็นลีกที่
Arthur.
รวบรวม 20 ทีมแกร่งมาลองแข่งกันเป็นลีกนะมาดูนะสุดท้ายแล้วจบฤดูกาลนะ
Dejan Kulusevski. Dybala.
ทีมใดจะเป็นแชมป์นะ
Cuadrado.
ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ทาง Facebook Page PP Premier League นะ
They've won possession again.
แต่ตรงนี้ อาซายกให้เบนเซม่าเก็บได้ เบนเซม่า ย้อนไปอาซา เบนเซม่ากลับไปคาเซมิโลให้ อาเซนซิโอ ทีมให้อาซา
Patiently looking for an opening.
อาซาตรงนี้เอาสวยไปที่อาเซนซิโอมาแล้วเปิดเข้ามาในลูกนี้โขกออกมาพ้นได้ฮะทางฝั่ง Juventus แล้วเอาบอลมาครอบครองฮะจะโต้กลับไป เบอร์นาเดชี่เล่นกับลาบิโอ ยกข้ามมาตรงนี้สวยเบอร์นาเดชี่เก็บได้ครับ Juventus ลุยมาย้อนมาที่ลาบิโอ ให้โรนัลโด โรนัลโด มาที่ดีบาร่าถึงอาตูถึงโคโลเซฟสกี้มาแล้วทางขวามาแล้วกัวดาโดกัวดาโดวิ่งมาเข้ามุมแล้วจะเปิดหักเข้าไปแต่ว่าติดบล็อก หรือเหมือนจะแลบมาโดนโคโดออกหลังไปเองด้วยฮะก็จะเป็นตั้งเตะมาของกูตัวซะ
Movimiento en el banquillo visitante. Va a producirse una
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันแล้วฮะ Juventus
con el
ส่งแรมซี่ลงมาแทนอาตูนะ
Entrará en la cancha con el 8, Ramsey.
มาดูกันนะว่าการแก้เกมของ Juventus จะส่งผลอย่างไรกันบ้างฮะเปิดกันก่อนแล้วฮะตอนนี้ แต่ตอนนี้ Real Madrid ลุยมาเมนดี้ โทนี่ครอสย้อนมาเมนดี้ ดีไปที่เบนเซม่า เบนเซม่าเอาเสียบอลง่ายๆลาบิโอมาฉกไปจากเท้าแล้ว Juventus ได้บอลมาครอบครองจะโต้กลับมาโรนัลโดบังสวยยังเก็บไว้ได้เยาะแต่ให้ลาบิโอ โดยกยาวโอ้เห็นดีบาร่าจะทันหรือเปล่าดีบาร่าโขกไปลูกนี้โอ้โหบอลออกหลังไปฮะ ต้องบอกว่ายกส่งลูกนี้มาเกือบจะเหมาะเจาะแล้วที่ดีบาร่าจะได้จบสกอร์ลูกนี้ได้เหมือนจะได้โขกเลยนะแต่ว่า ก็มีผู้เล่น Real Madrid มาขัดขวางไว้ด้วยก็เลยอาจจะทำให้ยากนิดนึงที่จะ จัดการเผด็จ ศึก เป็นสกอร์นะ
When you look at those stats, Derek, it tells a story all of its own. They haven't created enough chances.
โอกาสขึ้นมานะ ว่า Juventus นี่โอกาสยิง4 ครั้งฮะ Real Madrid
The forwards have been off the game as well.
ยังไม่มีโอกาส ยิงเลยฮะ
They haven't really utilised the wide areas for me,
แต่ว่าสกอร์ยัง คง 0-0นะ
but they should go on and win the game, to be honest.
แล้วลูกนี้ยกมาก็น่าจะล้ำหน้าอาซา ดูนะล้ำมากน้อยแค่ไหนโอ้โหก็ น่าจะเป็นกัวโดที่วิ่งขึ้นมาเลยทำให้อาซาเหลื่อมล้ำลงไปเลยฮะ กัวโดจะเปิดขึ้นไปได้ฟรีคิก เปิดขึ้นหน้าไปลูกนี้ตั้งโขกมาแต่ว่า Real Madrid เก็บได้ เมนดี้ให้วาราน เฟอร์นันเดส ยกให้โทนี่โครส เบนเซม่า แล้วมีอาซาเติมมาทางซ้ายทันแน่นอนอาซาเก็บได้แล้วเปิดเข้าไปในลูกนี้ก็เปิดได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮะเป็น Juventus ดักเก็บได้ แรมซี่แตะให้ดีบาร่า บิล่าไหลให้ลาบิโอ
Rabiot.
บิล่าไปที่เบอร์นาเดชี
Federico Bernardeschi.
เบอร์นาเดชีลูกนี้ยกกลับมา
Not a poor ball, giving possession back to the opposition.
เอาแล้ว เป็น บอลก็ไปถึงกุทัวต้องซัดออกมาก่อนนะ ก็ออกข้างไว้
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
เดี๋ยวเราไปดูผลงาน แมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะเป็นยังไงกันบ้างนะก็ Juventus ผลงานยอดเยี่ยมฮะเปิดบ้านชนะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์มา 2-1 นะส่วน Real Madrid ก็ผลงานยอดเยี่ยมเช่นกันนะ บุกไปชนะไลป์ซิกมา 3-2 นะในวีคที่แล้วนะ ผลงานดีทั้งคู่แล้วก็วันนี้มาเจอกันนะ แถมแต้มเท่ากันด้วยในตารางคะแนนแต่วันนี้โรนัลโดมาแล้วแล้วยิงเมื่อนี้ติดบล็อกฮะ ยังรอดปลอดภัย Real Madrid แล้วจะโต้กลับมาบอลอยู่ที่เบนเซม่า เบนเซม่าลุยไปแล้วให้โทนี่โครส โครสย้อนมาเบนเซม่าเบนเซม่ายกเห็นอาซาเติมมาแต่โคราโดรู้ทันดักโขกไว้ได้ก่อน Juventus จะโต้กลับไปโอเลมซี่ชิงไปที่ดีบาร่าให้ลาบิโอเล่นกับดีบาร่ามาถึงแรมซี่ ลาตอกส้นสวยให้ลาบิโอ Juventus ลุยมาแล้วเอาตรงนี้ยังไม่เสียบอลแล้วบอลอยู่ที่โรโดจะโอ้โหตรงนี้ติดดักไว้ได้นะ Real Madrid เอาแล้วจะโต้กลับมาเบนเซม่า ไหลให้โมดริช โมดริชถึงคาเซมิโร่
On the attack. Is there to be late drama?
เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายแล้วนะของเกมนี้นะยังคงทำอะไรกันไม่ได้แล้วคู่นี้ยัง 0-0 อยู่แต่อาจจะมีประตูดราม่าท้ายเกมเกิดขึ้นต้องมาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรบทสรุปของเกมนี้ แล้วลูกนี้จะเปิดกันมาติดดักไว้ได้ฮะ Juventus เดี๋ยวไปดูโปรแกรมแมตช์ต่อไปกันหน่อยฮะว่า เจอใครกันบ้างนะคู่นี้ Real Madrid จะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวีคหน้าส่วน Juventus จะกลับไปเล่นในบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะโอ้โหต้องบอกว่า เป็นบิ๊กแมตช์ทั้ง2คู่นะติดตามกันได้ในวีคหน้า การแข่งขัน PP Premier League ของเรานะยัง ก้าวไกลขึ้นไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ เข้าสู่วีคที่ 13 แล้วนะ ใกล้จะจบเลกแรกแล้วเหมือนกันนะ ก็จะไล่เรียงกับในโลกจริงฮะที่ลีกต่างๆก็เริ่มจะใกล้จบหรือจบเลกแรกกันไปแล้วฮะ แต่เกมนี้ก็ใกล้จะจบแล้วเวลาน้อยลงไปทุกทีฮะ มาดูนะว่าใครจะชนะหรือจะเสมอกันไปแล้วก็อันดับในตารางคะแนนก็เท่ากันเช่นเดิมฮะ
Here is Marco Asensio. Still level.
เฟอร์นันเดสได้บอลมาทางขวา ย้อนมาโมดริช
Nacho Fernandez.
เวเดสมาทางมุมขวาล็อกกลับมาลูกนี้เสียบอลให้ Juventus ไปแล้ว
Move, but alas, no end product.
อเล็กซานโดรโอเล็กซานโดรฝ่ามาเล่นอย่างกล้าหาญทางด้านหลังแต่ว่าโยนขึ้นมาไม่ดีนะบอลออกข้างไปเอง เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันน่าจะเป็นในเฮือกสุดท้ายกันแล้วอะซีดานแก้เกมอะ คงต้องการ ชัยชนะให้ได้เหมือนกันนะวันนี้ได้เล่นในบ้านเลยนะ Real Madrid เป็นศักดิ์ศรีที่เบอร์นาบิวของพวกเขานะ เอาลูกนี้ก็ส่ง เสียกันเองอะ ออกข้างไปอะได้ทุ่มมา Juventus
Alexandro.
Juventus จะได้ครองบอลในช่วงท้ายเกมจริงๆนะตอนนี้อเล็กซานโดร มาที่แมคเคนนี่คริสเตียโนโรนัลโดครับบอลไปถึงเบอร์นาเดชชี แล้วก็ทดเจ็บปิดท้าย2 นาทีแล้วเกมนี้
At the end here.
จะจบลงอย่างไรอะเป็นการครอบครองของ Juventus นะในช่วงท้าย โรโดแตะมาดีบาร่าโอ้โหแต่ว่าเห็นโล่งหรือเปล่าทางขวาแต่ไม่ทันนะ ผู้ Real Madrid ก็ขึ้นมาหมดแล้ว ลงมาหมดแล้ว ดีบาร่า โอ้แล้วก็เวลาหมดแล้วจะจบที่ตรงนี้เลยหรือเปล่ากรรมการ นั่นแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมนี้ไปแล้วฮะคู่นี้ก็สรุปทำอะไรกันไม่ได้ฮะ เสมอกันไป0-0นะ Real Madrid กับ Juventus นะก็แบ่งกันไปฝั่งฝ่ายละ1คะแนนนะซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่ยังอยู่อันดับ4เท่ากันเหมือนเดิมในตารางคะแนนนะก็ต้องฟาดฟันกันต่อไปฮะการแข่งขัน PP Premier League ส่วนไฮไลท์ทำประตูช่วงท้ายก็ไม่มีนะพอ 0-0 ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนนะสำหรับผมไว้พบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปลาไปแล้วสวัสดีครับ